วัตกรรมแห่งชาตินะครับ
วันนี้ InnoGang เราอยู่ในงาน ARI-D Expo
งานดีๆจากย่านนวัตกรรมอารีสู่ทุกคน
ในงาน RED Expo วันนี้ปี
นับว่าเป็นก้าวแรกของการพัฒนา Thailand Digital Hub ที่ NIA ได้ประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนำเทคโนโลยีมาพัฒนานวัตกรรมเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีในพื้นที่ ซึ่งภายในงานก็มีทั้งกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้ของผู้เชี่ยวชาญบนเวทีอารีกราและโชว์ผลงานนวัตกรรมของเครือข่ายความร่วมมือในย่านนวัตกรรมอารี และไฮไลท์ความสนุกสุดมันกับการแข่งขันหุ่นยนต์เตะฟุตบอล Robo Soccer Challenge NIA ครับงานนี้ทำเอากรรมการจาก Easy Kid Robotics ต้องหนักใจ เพราะน้องๆเยาวชนทั้งระดับประถมและมัธยมศึกษามาร่วมการแข่งขันกันอย่างดุเดือดถึง 64 ทีม และขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ชนะรางวัลทั้งรุ่น Beginner และรุ่นโปรด้วยนะคะ งานนี้ได้ถ้วยรางวัลใหญ่ถูกใจน้องๆเลยใช่ไหมคะผอ.พี่เติ้ล
วันนี้เราอยู่ในงาน ARI-D Expo นะทุกคนอาจจะแปลกใจอารีแล้วทำไมมาอยู่แถวนี้นะ เราจัดที่ยูเนียนมอลล์เราบอกว่าเป็นจุดในการที่เราอยากให้น้องๆเยาวชนนะมาแข่งเรื่องเกี่ยว robotic แตะบอลยังไงด้วยใช้หุ่นยนต์นะซึ่งมีตั้งแต่รุ่นเด็กรุ่น professional ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามี robotic นะ Soccer Cup NIA ครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่อยากให้น้องมาดูว่าอนาคตถ้าเราอยากทำ robotic เรียนรู้ได้ไม่ยากจึงเป็นกิจกรรมดีๆที่อยากให้น้องเยาวชนนะสนใจเทคโนโลยีนวัตกรรม robotic เรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถเรียนรู้ได้